ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Craze Nissan Navara 2026 มาถึงแล้วพร้อมการออกแบบใหม่รุ่นที่ 3 เต็มรูปแบบบนแพลตฟอร์ม Mitsubishi แพลตเครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบที่แรงเทคโนโลยีออฟโรดระดับถัดไปและอัปเกรดห้องโดยสารพรีเมียม เพื่อครองสงครามปิกอัพขนาดกลางในตลาดโลกลองมาดูกันว่ามีอะไรใหม่อะไรอยู่ใต้ฝากระโปรง หน้าตาภายในภายนอกเป็นยังไง และทำไมรุ่นนี้ถึงสร้างความแตกต่างใน segment นี้ได้สำหรับทีมงาน ครอบครัวและนักผจญภัยเหมือนกันสิ่งที่ทำให้Navara 2026 โดดเด่นตั้งแต่แรกคือสถาปัตยกรรมแพรเพแชร์เพื่อความแข็งแกร่ง บรรทุกสูงสุด 2,600 ปอนด์และความลึกน้ำท่วม 31 นิ้ว ให้เกียรติมรดกยูของนิสสันเกือบ 40 ปีด้วยวิวัฒนาการกล้าแกร่งใหม่ เปิดตัววันที่ 19 พฤศจิกายน 2025 ในงานพิเศษที่ซิดนีย์สร้างสำหรับฟลีตการค้าช่างฝีมือ และนักรบสุดสัปดาห์ที่ต้องการความทนทานระดับกันกระสุนพบสมาร์ทสมัยใหม่ เปิดตัวก่อนในออสเตรเลียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อท้าคู่แข่งในตลาดโหดอย่างเหมือง ฟาร์มชนบทและสายก่อสร้างเมืองที่ความน่าเชื่อถือขาดไม่ได้ใต้ฝากระโปรงดาวเด่นคือดีเซล 2 4 ลิตรไบเทอร์โบ4สูบให้ 201 แรงม้า และ 347 ปอนด์ฟุต ตั้งแต่ 1,500 รอบจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และขับสี่เลือกได้พร้อมเกียร์ต่ำเพื่อพลังราบรื่นข้ามทรายโคลนหรือไฮเวย์มุ่งเป้า 25-28 เมตร PD รวมในรอบบุตรพีเพิ่มประสิทธิภาพ 15%จากรุ่นเก่าด้วยลากจูงสูงสุด 7,700 ปอนด์และระบบกันสั่นเทรลเลอร์เบรก ตัวเลือกซิงเกิลเทอร์โบ 2 4 ลิตร 148 แรงม้า และ 295 ปอนด์ฟุตเหมาะรุ่นเริ่มต้นในภูมิภาคราคาไวและข่าวลือปลั๊กอินไฮบริดปี 2027 ระยะไฟฟ้า 50 มายังไม่มีล้วนแต่ดีเซลคลองปรับปรุงด้วยฟิลเตอร์ฝนและเทเบิลเพื่อมาตรฐานยูโร 6D ในเส้นทางโลกด้านนอกหนอดูดุดันกว่าที่เคยด้วยกระจังโครมเชื่อมขนาดใหญ่ไฟหน้าแอร์บางเฉียบขอบด้วยเรือรูปตัวซีที่ทำหน้าที่ไฟเลี้ยวตามลำดับ และบังโคลนบานเด่นกว่าบนล้ออลลอย 18 นิ้วในโทน matte black ไดมาออนคัตหรือบรอนตามระดับโปรไฟล์เสริมแรงเพิ่มเทนเกตแดมไฟฟ้าเปิด 180 องศาไฟท้าย และพันรอบเลนรมควัน และโทนใหม่อย่างมากแหนที่แคลกเมทัลลิกไซกุยหรือบองสทอม เพื่อความดุดันพรีเมียมที่หันหัวในสายงานหรือถนนเมือง เป็นอัปเดตกล้ามเนื้อสะอาดที่เพิ่มแอโร 12%และท่านั่งโดยไม่ห่างจากแกนโหดโคบราวหลังคารับน้ำหนัก 220 ปอนด์และขั้นข้างท่อให้เลือกภายในห้องโดยสารยกระดับเกือบพรีเมียมด้วยหน้าจอคู่ความละเอียดสูง 12 3 นิ้วสำหรับเกตดิจิทัลและอินโฟเทนเมนต์รองรับพอคอพอยและที่หลุนรอทไลสายอาร์เมสแล็กเซในตัว และ Connected Navigation พร้อมจราจรสดและ map ออฟโรดเบาะหนังควีนอุ่นระบาย และปรับไฟฟ้าสำหรับคนขับ และผู้โดยสารหน้าพื้นที่ 5 ผู้ใหญ่ช่องผ่านท้ายล็อกได้สำหรับของยาวอย่างเสื้อบอร์ด และกล้อง 360 องศาพร้อมวิวใต้ท้องช่วยโหลดในที่แคบพระพระทัสิส2 0ให้กึ่งอัตโนมัติไฮเวย์ hands-off สูงสุด 75 ไมล์ต่อชั่วโมงพร้อม center lane และเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ขณะมีสมเซฟทีเวียน 360 มาตรฐานคูดแปรผันแทรกแซงจุดอับแจ้งเตือนข้ามด้านหลังเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะตรวจคนเดินถนน และจดจำป้ายจราจรเพื่อความปลอดภัยรอบด้านในทางไกลหรือรถโรงเรียนว่าคันนี้ถึงโชว์รูมออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครึ่งแรกปี 2026 มากกว่า 20 เวอร์ชันจาก single cab แชท4พื้นฐานถึง double cab ไลฟ์สไตล์เต็มออปชันตามด้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ละตินอเมริกา และตะวันออกกลางไตรมาส4ความพร้อมสหรัฐอเมริกาเป็นฟื้นทิวรุ่นถัดไปยังไม่ยืนยันแต่ข่าวลือหนัก ราคาเริ่มต้นราว 31,000 ดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่าสำหรับ4คูณ2 single cab สเปกงานขึ้นถึง 45,000 ดอลลาร์สำหรับ4คูณ4 Pro ลบ 4X พร้อมแพ็คออฟโรดขอบคุณค่าที่คมแพ็คเทคโนโลยีมาตรฐานมากกว่ารุ่น 2025-30%ขณะตัดราคาคู่แข่งพรีเมียมในตลาด ประทัด Power to PX for Renew และ Isuzu D Max รงเท่าความไม่พังระดับตำนานของ Wheels แต่เพิ่มหมัดไบเทอร์โบ การเปลี่ยนเกียร์นุ่ม และการเชื่อมต่อดิจิทัลที่ค่อยเธอยังล้าหลังขณะความปราณีต upscale ของเวนเยียเผชิญจรรยาบรรทุกที่เหนือชั้น ราคาเข้าถึงต่ำกว่า และการรับประกันนิซ่า 5 ปีไม่จำกัดกิโลเมตรเทียบกับ Isuzu D Max มันแลกความเรียบง่ายดิบเพื่อช่วยขับเหนือกว่า ความสบายและการคาดมูลค่าขายต่อในเทนเดอร์บลีสรุปนาวาเลย 2026 โดดเด่นด้วยศาสตร์ประหลาดแรงบิดไบเทอร์โบ เฟรมแท้ขึ้นทนสามารถเน้นความปลอดภัยและความหลากหลายประจำวันยึดขอบที่นี้ซ่อนหามาได้ยากสำหรับผู้ซื้อที่ต้องการปิกอัพที่พิสูจน์บรรทุก พิชิตเส้นทางเป็นมิตรครอบครัว และราคาสำหรับงานประจำวัน โดยไม่ประนีประนอมคันนี้โหลดใหม่และพร้อมลุย